ตอนนี้นะครับขบวน 259 นะครับกำลังเข้าประแจหมายเลข 10 นะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวน 259 นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับกำลังจะเข้าทางรถไฟสายตะวันตกนะครับ กาญจนบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ GE นะครับ UM12C นะครับ เครื่องยนต์Cumminsนะครับ KT38L ขนาดความจุนะครับ 38,000 ซีซีนะครับ 12 สูบ ตัวนี้มี 2 เครื่องยนต์นะครับ แรงม้าไม่ต้องพูดถึงฮะ 1,320 แรงม้านะฮะ เครื่องยนต์ละ 660 แรงม้านะครับ ที่รอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักขณะจอดนะครับ 70.178 ตันนะครับ แล้วขณะทำขบวนนะครับ อยู่ที่ 75 ตันนะครับ แรงกดไปที่เพลาล้อนะครับ 12.5 ตันนะครับ ความจุถังน้ำมันนะครับ 3,500 ลิตรนะครับ บริษัทผู้ผลิตนะครับ บริษัท General Electric นะครับ Transport Station นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้นะครับ ปู่ GEK 4038 นะครับทำขบวน 259 นะครับ นี่นะครับทำขบวน 259 นะครับธนบุรีน้ำตกนะครับสำหรับปู่ GK นะครับ ถือว่าเป็นรถจักรไฟฟ้านะครับ ใช้ยาวนานที่สุดนะครับ ก็ถือว่ายังใช้อยู่นะครับ เป็นรถจักรไฟฟ้านำเข้ามาจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 50 คันนะครับ เมื่อปี 2507 ถึง 2509 นะครับ ก็ถือว่าเป็นประเทศแรกนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสำหรับประเทศไทยนะครับนำปู่ GEK เข้ามานะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะในค่าตัวตอนนั้นในสมัยนั้น 4 ล้านกว่าบาทนะครับ ประมาณ 4,600,000 บาท แต่โอ้โหใช้งานมาคุ้มนะ คุ้มจริงๆเลยนะครับ แล้วรุ่นนี้นะฮะยังมีแบบว่าหุ้มเกราะกันกระสุนด้วยนะครับ ก็มีหมายเลข 4029 4033 แล้วก็ 4047 นะครับ ก็อันนี้เป็นหัวรถจักรหุ้มเกราะกันกระสุนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ